ขนานกับพื้นโลกขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับเป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ ก็ ยังอยู่กับเหล็กกล่องอยู่นะครับเนื่องด้วยว่าเหล็กกล่องเนี่ยเป็นเหล็กรูปพรรณที่เราสามารถที่จะพบเจอได้ค่อนข้างบ่อยมากนะครับแล้วคนไทยนิยมที่จะนำมาประกอบทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งผมก็ได้ทำ playlist นะครับ ชุดการเชื่อมเหล็กกล่องนะครับจะเป็นปัญหาหรือว่าเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับเหล็กกล่องโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันนะครับตรงนั้นก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับว่า หากเราจะเชื่อมเหล็กกล่องเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องพบเจอในการเชื่อมเหล็กกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างตรงนั้นผมก็ได้สรุปหรือว่าแชร์เทคนิค เกี่ยวกับการแก้ปัญหาต่างๆไว้ตรงนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ก็ลองกลับไปดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เอาไปต่อยอดงานได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง การเชื่อมเหล็กกล่องอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า อันนี้จะเป็นแนวเชื่อมที่มันเอียง ในลักษณะของ 45 องศานะครับซึ่งงานพวกนี้ เจอบ่อยนะครับเจอบ่อยเหมือนกันนะครับผมจะไม่ ได้เมครอยต่อขึ้นมานะครับจะพยายามเอา รอยต่อที่เราเจอได้ในหน้างานนะครับมาแชร์นะครับไม่ได้มาสอนนะครับมาแชร์นะครับ ซึ่งจะได้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับหากเมครอยต่ออะไรขึ้นมานั้นต่อให้เชื่อมสวยแค่ไหนมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับพยายามเอางานที่เราพบเห็นแล้วก็เชื่อมเห็นจริงๆนะครับ เอามาลองเชื่อมให้ดูนะครับก็วันนี้เราจะมาอยู่กับงานที่เอียง 45 องศาแบบนี้นะครับ งานแบบนี้จะอยู่ในพวกแผ่น ลักษณะประตูก็ได้ครับให้เราคิดถึงประตูเหล็กนะครับที่เราตัดมุมบาก 45 องศาแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่าเรามันเป็นงานในลักษณะที่เป็นงานได้ตั้งขึ้นแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องให้เราเชื่อม 45 องศาแบบนี้ขึ้นไปนะครับซึ่งการเชื่อมบางคนอาจจะเชื่อม ทิศทางการเชื่อมก็จะเอียงขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับในเทคนิคที่ผมจะมาแชร์วันนี้ผมจะเชื่อม ถ้าเกิดสายเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้สายนะครับแต่ว่าผมจะเชื่อมแบบนี้นะครับ ก็คือจะไล่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เอียงขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับก็คือ จะให้มันเอียงทำแกนกับแนวตั้งนะครับ ถ้าสายสมมติ เทคนิคการสายในงานลักษณะนี้มันจะสายให้มัน ตั้งฉากแบบนี้นะครับให้มันขนานกับพื้นโลกนะครับ สายแบบนี้นะครับเขาจะไม่สายเอียงขึ้นไปตามเส้นแบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำโลหะเนี่ยยังไงมันก็จะไหลลงมา ตามแกนโลกนะครับเขาก็เลยสายเป็นฟันปลาแต่ว่าให้ทิศทางการสายเนี่ยมันขนานกับพื้นโลกขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาใช้เทคนิคการแต้มยกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำว่า ทำไมผมใช้เทคนิคนี้นะครับในการเชื่อมเหล็กกล่องหรือว่าเหล็กบางนะครับมันมีผลดีผลเสียยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเชื่อมนะครับลวดที่ใช้เป็นลวด 3.2 มิลลิเมตรนะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ครั้งก่อนนู้นเคยใช้ 2.6 ไปแล้วรู้สึกว่าแนวมันจะบางเกินไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับจะพยายามถ่ายให้เห็นชัดเจนที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเคาะดูแล้วกันนะครับอาจจะเชื่อมได้ช้านิดนึงนะครับเพราะว่างานมันมีรอยห่างนิดนึงนะครับบวกกับงานมันไม่ได้หนามากนะครับหากเราไปเร็วเนี่ยมันก็อาจจะทะลุได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเคาะดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแนวเชื่อมใกล้ๆกันนะครับ สำหรับงานเอียง 45 องศาของเรา ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราเชื่อมขึ้นมานะครับ ตรงกลางของงานมันจะมีรอยห่างนิดนึงนะครับสังเกตว่าแนวเชื่อมมันจะยุบลงไปนะครับตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของเรา นะครับ แนวเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แปรงลวดขัดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้มาดูแนวเชื่อมชัดๆว่า มีปัญหาอะไรไหมนะครับแต่ว่าที่เห็นก็จะมีตามดเล็กๆพวกนี้นะครับเกิดขึ้นมานะครับซึ่งมันจะเกิดได้ง่ายมากนะครับกับเหล็กบางนะครับเนื่องจากการยุบตัวของ ตัวแนวเชื่อมเองนะครับ มันจะไหลลงไปตรงรูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันหลัง ขัดด้วยแปรงลวดนะครับ ครับผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยแปรงลวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อม อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะมีตามดด้วยนะครับ ตรงนี้ตามดค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับวิธีแก้ตามดก็คือนะครับเราต้องแต้มให้ชิดกันกว่านี้นะครับคือถ้าเราแต้มให้มันยาวห่างกันเนี่ย สังเกตเลยนะครับว่ามันจะมองเห็นตั้งแต่เราใส่หน้ากากแล้วนะครับก็คือถ้าเราเชื่อมไปปุ๊บเนี่ยตรงกลางบริเวณของกลางแนวเชื่อมเนี่ยเหมือนมันจะเดือดขึ้นมานะครับมันจะเดือดเป็นจุดกลมๆขึ้นมาให้เราเห็นนะครับตรงนั้นก็คือตามดที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราต้อง แต้มให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะครับมันถึงจะหายไปนะครับมันจะเป็นแนวเชื่อมเหมือนเราเดินแนวแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ว่าคิดว่าพอเป็นแนวทางได้นะครับในการเชื่อมงานเอียง 45 องศานะครับ เนาะอย่างที่บอกไปนะครับผมก็พยายามเอาใบงานที่เราเจอแล้วก็มาเชื่อมมาแชร์นะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้ จริงๆนะครับไม่ได้มีขึ้นมานะครับยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหากใครไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลย นะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับดูมา ดูเป็น10 ครั้งหรือว่า100 ครั้งอ่านหนังสือเป็น100 เล่มนะครับก็ไม่สามารถทำให้เราเชื่อมเก่งได้นะครับ ช่างเชื่อมก็ต้องฝึกนะครับต้องฝึกจริงๆนะครับไม่ใช่อ่านหนังสือมาแล้วก็ มาเชื่อมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ